ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้ คลิกเซลมอนซีโร่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ แถมยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนในตำนานและ skin เจ๋งๆ และยังมีระบบน่าสนใจอย่างระบบจัด ranking นี่อย่ามัวแต่ฟังสิ ลองโหลดมาไต่ rank กับเพื่อนๆกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อยาฮู โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft แกล้งแฟนนั่นเองนะยาฮูเนี่ยว่าเขาถือการแกล้งหลายแล้วนะเขาก็เลยแบบซีมาเอาคืนเนาะซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าหวานแบบใส่ skin ใครอยู่ นี่เห็นพัดนี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้ง นั่นก็คือโดมะนั่นเองนะคะ เป็นอสูรจันทราข้างขึ้นอันดับที่สองนั่นเองนี่นี่นี่ทุกคนนี่เห็นไหมไหมนี่นี่โคตรโหดเลย นี่นี่โคตรโหดเลยเนี่ยซึ่งตอนนี้การก็เข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะคะ ซึ่งการไม่อยู่การไม่รู้นะคะ ว่าเราเข้ามาด้วยนั่นๆการอยู่ตรงนั้น <laughs> ให้เราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวหวานจะเอาแบบว่า skill มันให้ดู อันนี้คือถ้าถ้าอะไรหวานไม่รู้อ่ะหวานไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละแล้วหวานก็ไม่อยากให้ spoil แบบว่าคนที่เขายังไม่ได้อ่านมังงะด้วยนะคะ เพราะคนที่ดูเมะยังไม่ค่อยรู้นั่นเอง แล้วก็มีท่านี้ นี่มันเหมือนแบบเหมือนโยนแบบน้ำแข็งอ่ะ นี่นี่นี่เนี่ยแล้วก็มีท่าอีกท่าหนึ่ง นี่นี่นี่แบบชิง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 เหมือนฟันดาบแบบ แต่ว่าเป็นพัดนะคะ แล้วก็นี่ หุ้ย หูทีเดียวหมูตายเลยทุกคนดูดิแปลว่ามันต้องโหดมากๆแน่ๆเป็นถึงอันดับสองเลยนะ นี่นี่นี่ นี่เป็นน้ำแข็งทุกคน น้ำแข็งเสียบลงมานะคะ แล้วก็อุ้ยมีเจ้าตัวนี้ด้วย เจ้าตัวน้ำแข็งมาแล้วก็อีกท่าหนึ่ง อุ้ยอันนี้ท่าอะไรอ่ะโอ้เป็นทำไมต้องเป็นดอกไม้ทุกอันเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเราขี่ตัวอะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ยเราขี่อสูรน้ำแข็งเหรอ ใช่ปะใช่ไหม โหตัวโคตรใหญ่ทุกคน โหดมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวดูซิว่ามีอีกท่าหรือเปล่า ปึ๊บ น่าจะหมดแล้วนะหวานว่าน่าจะหมดละ อ่ะโอเคหมดแล้วก็มีเท่านี้นะคะ คือพลังของโดมามันเป็นแบบเกี่ยวกับน้ำแข็งใช่ไหมทุกคน ซึ่งเห็นอะไรนะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเจ้าลัทธิด้วยเหรอ เออ เห็นว่าเป็นเจ้าลัทธิ แล้วก็โดมาเนี่ยทุกคนเป็นคนที่แบบว่าเจ้าเล่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ชื่นชอบการกินแบบว่ามนุษย์ผู้หญิงแบบมากๆด้วย ซึ่งเขานะคะก็แบบว่ามีเรื่องกับชิโนบุ ชิโนบุแบบเกลียดเขามากๆเลยนะคะ ซึ่งเกลียดเพราะอะไรเดี๋ยวหวานจะบอกไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะ งั้นตอนนี้เราไปดูคลิปแกล้งกันกันก่อนเลยดีกว่า ยูฮู
โอเคผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับพี่
มีทุกคนดูสิตอนนี้การเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะคะน่าอยู่ตรงนั้น
fretozz เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในโลกของดาบพิฆาตอสูรนะผมนะ
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
ก็ ก็คือใน mod เนี่ยมันมีอัปเดตใหม่นะครับผมหรือก็คืออัปเดตหมู่บ้านทุกคนนะนี่
อ๋ออัปเดตอะไรเหรอ อ๋อทำไมตอนตอนหวานเล่นถึงไม่เจอเลยวะ
จะเป็นพวกหมู่บ้านเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ไม่หนุกเลยอ่ะ
จะเป็นตอนในอนิเมะคือตอนเอ่อตอนอสูรน่ะอสูรน้ำอ่ะอสูรที่มันแบบ
ได้ได้แล้ว หาแบบ ตัวโดมะก่อน
ขโมยหญิงสาวแล้วก็แบบ
นี่ไง
พาลงไปกินในน้ำมันทุกคนนะ
อ๋อ
ก็นี่ครับ
แบบลากไปกินในน้ำเนี่ย
รู้สึกว่าที่นี่จะน้ำท่วมนะครับ
อ้าว
โอ้มีแอนิเมชันด้วยครับต้นซากุระสวยมากๆเลยทุกคนนะเดี๋ยวเราลองมามาตัดดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
การก็ มาทุกคนดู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  อ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวติดบั๊กเอ่ย
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
ทุกคน
ฮึบ
ผมเห็นอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้
ฮึบ อะไรเหรอ
ไอ้
เฮ้ย
โอ้ยพระทุกคนพระพระเอ้ย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโคตรโหด โหนี่ขนาดเราไม่ได้ทำเองเนี่ยดูดูมันทำดิทุกคน
What the fuck อะไรวะเนี่ยเอาแล้วผมมาเกิดที่ไหนวะเนี่ยเอ้า
โคตรเจ๋งดูดิ
เฮ้ยทุกคนผมมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ จริง
โอ้ผมผมลงในป่าครับทุกคน
ทำไมไม่รู้จัก ไม่รู้จัก spawn point เลย
ผมเพิ่งตัดต้นไม้ ซากุระเอง โอ้นี่ไงเรากลับมาแล้วนะครับ
ไม่รู้จัก spawn point เลยอู้นี่ไงโดไบอ้ยู่บนต้นไม้
เอา monster หายแล้วทุก คน เมื่อกี้โอ น้ำแข็ง
โดไม้อยู่บนต้นไม้
อากาศก็ไม่ได้ไม่ได้หนาวทำไมมีน้ำแข็งวะเนี่ยโอ้โหงงเลยทุกคนมาตัดไม้กันต่อดีกว่านะครับ
เออโดไม้จะเห็นหรือเปล่า ตัดต้นซากุระด้วยนิสัยไม่ดีเลย
เฮ้ยเราไปสำรวจในบ้านดีกว่าทุกคนโอ้ยฝนตกขออนุญาตปิดฝนก่อนนะครับเป็นหนึ่ง
ฝนตกเหรอเราก็ต้องไปด้วย
ฮึบ ว้าวรู้สึกจะมีเขาเรียกว่าเออมีตู้ทุกคนนี่คืออะไร
เราต้องไปด้วย
เตียงนอนเหรอ
ออกไปด้วย
เฮ้ย มีคนอยู่ข้างๆเราเหรอเฮ้ยห้องนี้มีคนอยู่วะดิ อ้าวก็ไม่มีใครอยู่เฮ้ยผีหลอก
ฮึบ
เอ้ยทำไมประตูมันเปิดเองอะทุกคนโอ้ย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 เฮ้ยนี่มันเอ้ยโดมะ
ฮึบ อีกแล้วทุกคนอีกแล้วดูดิ
เออ
เฮ้ยการอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวอสูรข้างขึ้นลำดับที่สองมาอยู่ได้ไงวะเนี่ย
การอยู่ไหนอะ
ผมนี่ถึงงงๆเลยจะมาแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวนึงนะ
จะมารีวิวแบบซะหน่อยทุกคนอยู่ดีก็เจออสูรข้างขึ้นผมนี่แบบ ถึงกับท้อเลยครับทุกคนเฮ้ยนั่นไงซอมบี้ทุกคน
โอ้ วันนี้เราช้ามากทุกคนเพราะวันนี้มันฝนตกด้วยนะทุกคนถ้าได้ยินเสียงแบบว่า
เราจะฆ่ามัน มันนี่ซะเจ้าซอมบี้เอ้ยผมเจอ
เสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ
ผมเจอนักล่าอสูรนะครับคนหนึ่งผมจะไปทักทายเขานะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นนักล่าอสูรห่รือว่าเป็นอสูรนะครับ
อ้าวแล้ววันที่พีการมาทำไมวะ ไม หมู่บ้านหายไปแล้วอะไรวะเนี่ย
เราจะไปทักทายเขานะ เอาวันดีนายเราอยาก
หวานไม่ได้ spawn point เหรอ
เราอยากได้ดาบจากนายจังเลยเราขอฆ่านายได้ไหม
เดี๋ยวหวานลองคิวตัวเองก่อนหวานไม่รู้หวานได้ spawn point ไว้ไหมอ่ะ
ทะเลาะกับนักล่า อสูร เพื่อขโมยดาบอึดจังเลยอึด
<laughs> ไม่ได้ spawn point ทั้งคู่โอ้แย่แล้วหมู่บ้านหายไปทุกคนนี่มันมีเลือดของมูซันด้วยเราต้องมากินเลือดของมูซันด้วย
อืมโอ้มี Ender แมวด้วย Ender แมว ว่าแต่ บ้านหมู่บ้านเมื่อกี้ต้องวิ่งไปทางไหนอะทุกคน
จะได้โหดนะทุกคน
Two thousand years later.
ผมมีปานเพลิงนะครับตอนนี้ว้าวปานของเรนเรนโกคุทุกคนปานอะไรวะทุกคน
มีโต๊ด แล้วก็โฟ พัดฮึบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮึบฮึบ
เฮ้ยอะไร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 เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเฮ้ยวิ่งหนีก่อน
สู้กับดอกไม้ฉันไปสิสู้กับ skill ฉันไปสิ
เฮ้ยผมผมจะตายอ่ะ
จะตายเลยเหรอ
อะไรอ่ะน้ำแข็งเหรอดอกไม้น้ำแข็งมาจากไหนอ่ะ
นี่แน่
เอาเฮ้ย เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้โอ้ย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 ทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพรุ่งนี้โอ้ย
ขอกินน้ำก่อน กินนมกินน้ำกินนม กินเลือดของมูซันก่อน โอเค
เดี๋ยวนะนั่นนั่นมัน อะไรนี่ใครอ่ะหวัดดี คุณรูปหล่อคุณคือใครกัน โอ้โดมะนี่นะทุกคนโอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นี่แน่ โอ้การมันพุ่งหนีพุ่งหนีเหรอ
เฮ้ย โดมะมาทำอะไรแถวนี้ทุกคนมันวิ่งตามเรา
ไม่เราไม่สนเราไม่สนพุ่งหนีเหรอ้
เฮ ยอย่าวิ่งตาม
พุ่งหนีพุ่งหนี
ไอ้
กลับมานี่
อย่าตามดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้ไม่ได้ชิป
กลับมานี่ พุ่งหนีแล้วพุ่งหนี
ชิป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 แล้วชิปแล้ว
นี่แน่ อ๋อนี่มันต้องอยู่ใกล้ๆเหรอ
อย่าตามมานะโอ้โหอย่าวิ่งตาม
เดี๋ยวดูซิ ดูซิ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 
พรุ่งนี้ มันมันพุ่งหนีไม่ได้
นี่แน่ นี่แน่จะถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าทุกคนว่าถึงหรือเปล่า
วิ่งก่อนวิ่งก่อนโหอาหารใกล้หมดแล้วอ่ะ
นี่แน่
ขอเอาอาหารกับหมูก่อนแป๊บนึงนะฉันคือดรีม
นี่ นี่แน่นี่แน่
โอ้ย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 
นี่แน่
โอ้ยอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตามโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
โอ้ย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 น้ำแข็งน้ำแข็งโอ้ยโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน
โอ้ยโอ้ยเน็ตช้าเน็ตช้า อ๋อเน็ตค้างเฮ้ยทุกคนนั่นการอยู่ตรงนั้น
โอ้ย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  อะไรเนี่ยนัวเนียไปหมดแล้วทุกคน
เราตอนนี้เราอันนั้นไปละเรา
อ๋อนี่ไงท่าพุ่งกันเจอแล้วท่าพุ่ง
วางอันนี้ไปละ
อ่า
ขอกินเลือดของมูซัน
รู้สึกว่าเขาจะไม่ตามแล้วนะครับไอเขาเรียกว่าเจ้าอะไรนะ
ฮึบ ไป
เจ้าเอ่อโดมะใช่โดมะ
เจ้าโดมะ โดมะเดี๋ยวโดมะไปหาโดมะขอกินนมก่อน
รู้สึกเขาจะไม่ตามมาแล้วอืม ก็มาดิครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเราต้องฆ่า monster ฆ่าอสูรนี่เรามาฆ่านักฆ่าอสูรทำไมวะเอ็นะ
โดมะมาแล้ว โดมะมาแล้ว นี่แน่
เอ้ยมาแล้วทุกคนวิ่งหนีกัน
นี่แน่
เป็นไงล่ะเราหนีทันเราหนีทันเอ้ยอะไร
โดมะ เฮ้ยดูสิ
อะไร skeleton อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยทำไมเราวิ่งช้ากว่าเขาอะ
อืมมาดีครับมาดีครับโอ้มันวิ่งตามมันวิ่งตามโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งตามวิ่งตาม
นี่ โอ้ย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 
อืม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 
เดี๋ยวเราลองกินอันนี้อีกทีทุกคน
อืมอืมผมจะฆ่ามันเอง
นี่แน่
นี่ก็มานี่สิครับ ก็มานี่ดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยฆ่าไม่ได้ทุกคนโอ้ย
นี่แน่ เอ้ยทำไมการไม่เจ็บเลยฮะไม่หวั่นกินเลือดมูซันไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนีก่อน
ทำไมอ่ะ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เดี๋ยว เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันโอ้ซอมบี้ถือดาบอืมฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งโอ้
ลูกสมุนเรา ลูกสมุนเรากำลังวิ่งตาม ลูกสมุนของเรากำลังวิ่งตาม
ยโอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนี เอ้ยนี่
ลูกสมุนเรากำลังวิ่งตามทุกคนดูสิดูสิ
ผมไม่มีอาหารเลยผมต้องต้องไปฆ่าหมูนะครับเราต้องเอาหมูไปปิ้งกันทุกคน
ดูลูกสมุนเรา ไหนดูสิการไปเลย
โอ้ยังตามอีกเหรอเนี่ย
ลูกสมุนเรายังวิ่งอยู่เลย
โอ้ยังวิ่งตามมาอยู่เลยทุกคน
ลูกสมุนยังวิ่งอยู่เลย
วิ่งหนีกัน
วิ่ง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 
โอ้โอ้โอ้ยฝนตกฝนตก
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอ้ยฝนตกฝนตก
โอ้แล้วแบบพวกอสูรเยอะมากไอ้ลูกสมุนเราวิ่งไม่ทันลูกสมุนเราขาสั้นเอาหรือว่าตายไปแล้ววะ
โอ้โอ้โอ้
น่าจะตายเลยทุกคนนี่เน่
โอ้ โอ้ยโอ้ยโดมะทุกคนโดมะเต็มไปหมดเลยโอ้ยอ้ายตาย
เอาไปเลยโดมาไปสองคนเอ อดู skeleton ตายก็ช่างอัน
ทุกคน ผมว่าเราควรจะหลบในบ้านนะครับเพราะว่าโลกวันนี้มันโหดร้ายซะเหลือเกิน
หลบในบ้านเนาะไม่อยากให้เข้าบ้านเลยอะ
นี่คือบ้าน เปิดประตูไงอะ
อะไรแล้วก็
ทุบ ทุบเข้าไปเลย
สี่ ฮึบ
เอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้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 ย
มา เอาไป <laughs>
อะไรวะเนี่ย
ไปไหนอะตายแล้วเหรออุ้ยทุกคนหวั่น
คนต้องรีบเข้าบ้านนะครับ นี่นอน
ค้าง
มันนอนท่านี้ทุกคนผมนี่งงเลยเอาประตู ประตูประตูเปิดเองได้
<laughs> กลัวสิ กลัวสิ
โอ้มีกล่อง
กลัวสิ กลัวสิ
มีกล่องด้วยทุกคนโอ้นี่มีเขาเรียกว่าโคมไฟกล่องเปิดเอง
กลัวสิ กลัวสิ
เฮ้ย
กลัวสิ
ทำไงอะออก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 มีผีเฮ้ยโอ้ยทุกคนนี่เช้าแล้ว
มีผี ผี
เฮ้ย
ผ
ทุกคีนแปลว่าผมรอดแล้วดิเดี๋ยวผมไปสำรวจบ้านหลังอื่นดีกว่านะครับ
ทำไมการมันเข้าไปเร็วจังวะ
รู้สึกว่าที่นี่จะไม่มีอะไรเอ้ยมันเดี๋ยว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 มันมันมากลางวันได้ไงเนี่ยเอ้ย
นี่เนี่ย เพราะว่าฉันทาครีมกันแดดยังไงล่ะ
แกอยู่กลางวันได้ไงเนี่ยโอ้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 วิ่ง
เพราะว่าฉันทาครีมกันแดดยังไงล่ะอู้ทุกคนมันแหลกมากๆมันแหลกมากทุกคนมันแหลกมาก
ขอหนีก่อนนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ยทุกคนผมแข็งอ่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันทุกคนมันมันมาตอนกลางวันได้ไงอ่ะ
เพราะว่าทา ครีมกันแดดยังไงล่ะ
What the อ้าว อะไรวะเนี่ยโอ๊ยหนีก่อนหนีก่อน
<laughs> โอ้ทาครีมกันแดดยังไงล่ะ
มันมาตอนกลางวันได้ไงทุกคนคืออสูรมันอยู่ได้แต่ตอนกลางคืนไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้อสูรเวอร์ชันใหม่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยพูดนะครับบ้านใครก็ไม่รู้เรามาหลบในบ้านหลังนี้ดีกว่า
อืม
อย่าทำฉันเลย
เอ้ยแล้วแล้วประตูยังเปิดอย่างยากเลยทุกคน
ฉันขอร้อง
ทีวี
โอเค ปลอดภัยแล้วไม่นะโอ้ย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 บ้านใครวะเนี่ยขอขอหลบหน่อยนะครับโอ้มีทอง
<laughs> ทำไมมันเออหลบกันเร็วเร็ว
ทุกคนเราเจอบ้านขุมทรัพย์โอ้ขโมยทอง
โอ้ยแล้วหวานลงไม่ได้
ขโมยทองก่อน
อะไรวะเนี่ย อ๋อมันเป็นน้ำแข็งอยู่
ว้าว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 รวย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 โอ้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 ไปแล้วจ้าไม่ไม่อยู่แล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ เจอฉันหรือเปล่า นี่แน่
ไม่อยู่แล้วจ้า
นี่แน่
ไม่อยู่แล้วจ้าโอ้
แล้วทำไมการมันตายยากจังวะอ๋อ
ยตายอีกแล้ว
ตายแล้วนี่หว่า ฮ่าฮ่า
เราต้องวิ่งไปให้ไกลที่สุดโอ้นี่ไงบ้านของนักล่าอสูรเราจะไปอยู่ที่นั่นแล้วกันทุกคนเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ
ตายแล้วสิ เดี๋ยวฮึบ ขอไปหาหน่อยละกัน โอ้แล้วอะไรบ้างวะเนี่ย
นะ
มันมีอสูรอะไรอีกไหมอะดูซิว่ามันมีแบบอาวุธของใครมั่ง
อ๋อนี่ไง บ้านของนักล่าอสูรนะครับ นี่เราเข้ามาอยู่ดีกว่า
อืม ของมูซันดีไหม
ชึบ
อันนี้ของใครอะ
อ่าฮะโอเค
เกียวจูโร่
น่าจะมีที่ให้เราพักอยู่นะครับไหนอะบ่อน้ำร้อนอยู่ไหนเราจะไป
เออของมูซันคืออันไหนนะอันนี้ อันนี้ของมูซัน แขนของมูซัน
แช่บ่อออนเซ็นนะครับแบบชิลๆแบบสบายๆนะครับบ้านนี้มันทำผมงงมากผมหาบ่อออนเซ็นไม่เจอ
เดี๋ยวดูซิ เอิ่ม คน คนแกล้งยังงงอ่ะ อ่ะแล้ว อ้าว หายไปไหนแล้ววะเนี่ย นี่ไง นี่ไง
มีคนอยู่ในบ้านเราอีกคนนึงเลยอะ เอ้ยอะไรเนี่ยงูยักษ์ทุกคนเหมือนจะงูยักษ์
<laughs> งูยักษ์เหรอ
เฮ้ยงูยักษ์ อะไรเนี่ย
กลัวไปสิ
อ้า
<laughs> อะไรวะ มี มีอยู่แล้วก็อะไรเนี่ย
โอ้เอามันตายโอเคทุกคนเราฆ่างูยักษ์ได้นะครับ
งูได้ไงวะ
เดี๋ยว
มันไม่ใช่
งูยักษ์หรือวัวเนี่ยที่ตายเหมือนจะเป็นวัวมากกว่างูยักษ์เนี่ย
อันนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นงูยักษ์ก็ได้ใครจะไปรู้
ยากิ เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า
โอ้
การไปไหนนะทุกคน
ว่าแต่ไม่มีบ่อออนเซ็นจริงเหรอคือผมอยากอาบออนเซ็นมากเลยอะ
บ่อออนเซ็นเนาะได้ บ่อออนเซ็นแป๊บนึง
เอาเปิดไม่ได้ ออนเซ็นอยู่ไหนเอ่ยโอ้มีเตาผิง
อ่ะเอาไปบ่อออนเซ็น อยู่ตรงนี้ไงบ่อออนเซ็น
เตาถ่านนะครับ
พีพี
ถูกทิ้งนะครับ บ่อออนเซ็น
โฟเกน
ไม่มีบ่อออนเซ็นเหรอเนี่ย
นี่ไงบ่อออนเซ็น
เอ้ย
อ้าว
นี่มัน นี่นี่บ่อลาวาไม่ใช่เนี่ย
ลงไปเลย
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ใครตี
<laughs> เฮ้ยการไม่ลงไปอ่ะเมื่อกี้มันทีพีผิดเหรอ
เอ้ยวิ่งหนีก่อน อืมพุ่งหนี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 
ไม่อ่ะเพื่อ ไม่ให้ผิด อย่างนี้ไม่ผิดแน่นอนทุกคน
โอ้โหขอบ่อออนเซ็นได้บ่อลาวาเอ้ยผมเจอหนูทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่อยู่นี่
วันนี้หนูเอ้ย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 จมน้ำเอ้ยเอ้ยจมน้ำ
บ่อออนเซ็น บ่อออนเซ็น
ช่วยด้วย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 โอ้ยโอ้ย
บ่อออนเซ็นยังไงล่ะ อ้าว แล้วไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
โอ้ยจมน้ำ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 ทำไมเราใช้ปานเพลิงเราจะถึงจมไฟวะทุกคนว้าว
อ้าวรอดได้ไงอ่ะ
ฝนตกพอดีขอบคุณฝนที่ช่วยชีวิตเรานะ
แย่ว่ะ
โอ้โห นะ
มา
โอ้มีนักล่าอสูรนะทุกคน
มาหาเราดีกว่านะ
เนี่ยไปฆ่าหนูนี่ไอหนูแบ่งกล้ามอยากฆ่าหนูแบ่งกล้ามมานานละ
เนี่ยแล้วกันมัน
เอ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
เอ้ยวิชาเลือดอสูรเนาะ
ไม่รู้สินะ
นมนมนมกินหมูกันนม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 
นี่แน่
โอ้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 อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ปิดฝนกันดีกว่าทุกคนแหลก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 
<laughs> เดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อน กินเลือดอสูร อ่ะ
โอ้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 แหลก
แหลก เรามาเจอนี่หน่อยสิ
โอ้ มีม้าด้วย เจ้าม้า
นี่แน่
ไม่นะเจ้าม้าใครทำร้ายเธอ
<laughs> ฉันไง
นั่นเจ้าม้าโอ้โอ้เจ้าเจ้าม้าโอ้โอ้ดาบเราได้โอ้ผีหลอกผีหลอกหนีก่อนหนีก่อนผีหลอก
นี่แน่ <laughs> แล้วทำไมการไม่เจ็บอ่ะ หรือว่าเรา
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันขออันนี้ก่อน
เอ้ยเอ้ย
ขอกินนมก่อน
อะไรวะเนี่ยเออวิ่งก่อนดีกว่าทุกคนผมว่าเราไม่น่าจะปลอดภัยนะครับตอนนี้
เรามากินอันนี้
<laughs>
การอยู่ไหนวะ
กินหมูก่อนทุกคน
ที พี ปรีโต๊ด ที พี ทั้งเกมฮะ ทีนี้ นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยทุกคนหมันค้าง อุ้ย เฮ้ย อุ้ยหมันค้างแล้วแน่เลยอ่ะ
โดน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 อะไรแล้วเนี่ย
อ้าว
อ๋อตายแล้ว
อ้าวตายแล้วเหรอ
โอ้ย
การตายแล้วเหรอ
โอเคครับทุกคนผมว่านะสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมต้อง ผมแทบจะไม่ได้รีวิวอะไรเลยทุกคนเพราะว่ามันมันมันตามอีกแล้วทุกคนนะโอเคทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะชอบอย่าลืมกดไลค์ขอละห้าพันไลค์เหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็นั่นแหละครับเออมันคือใครก็อย่าลืมมาเม้นต์ด้วยทุกคนผมผมขอวิ่งก่อนทุกคนบ๊ายบายเจอกัน see you again บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ เอาล่ะทุกคนหวานจะมาบอกนะคะ ว่าทำไมชิโนบุถึงแบบว่าเฝ้าตามหาเฝ้าแบบจะฆ่าแก้แค้นโดมะ ซึ่งมีเนื้อหา spoil นะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากโดนหวาน spoil หรือว่าแบบอยากรอดูในอนิเมะอย่างเดียว คือแบบมันมีน้องหลายคนไงมาคอมเมนต์พี่หวานอย่า spoil อะไรเงี้ยก็งั้นพี่จะบอกอย่างนี้นะ ถ้าใครไม่อยากโดน spoil ก็จบคลิปเลยแล้วกันที่ชิโนบุนะคะ เกลียดโดมะนั่นก็เพราะว่าโดมะเนี่ยไปกินพี่สาวของชิโนบุนั่นเอง นั่นก็คือชื่อว่าคานาเอะนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเนี่ยเป็นแบบว่าก็นั่นแหละเหมือนที่หวานพูดไปมันชื่นชอบการกินแบบมนุษย์ผู้หญิงนะคะ มันก็เลยแบบไปกินพี่ของชิโนบุ และชิโนบุก็เกลียดแค้นมากๆ แก้แค้นให้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ งั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากเจ้าน้องโดมะอสูรข้างขึ้นอันดับที่สองด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Já viu rico namorar pobre?